สวัสดีครับ เซลนุฟอร์ดเชียงรายนะครับ วันนี้เซลนุก็จะมารีวิวตัวรถคันนี้เลยนะครับ เอเวอเรสต์ตัว 2.0 Titanium Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษเลยนะครับ 200,000 บาทนะครับ คันนี้เลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยสีดำ มีคันเดียวเลยนะครับ คันนี้พร้อมส่วนลดพิเศษให้นะครับ อ่ะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นตัว HID นะครับ สว่างมากเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนกระจังหน้าตัวใหม่โครเมียมนะครับผมพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นแม็กนะครับ ให้ขอบ 20 เลย เป็นยางกูดเยียร์นะครับ ตัวนี้ 265 ขอบ 20 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่ แรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้านะครับ ไฟท้าย LED นะครับ ตัวนี้ รูปตัว C นะครับทั้งคู่ สัญลักษณ์ตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง ตัวนี้มีระบบถอยจอดให้เองอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ดูฝาท้ายนะครับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปสามารถถ้าเป็นฝาท้ายเนี่ยจะเตะสามารถเตะปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็ใช้มือเปิดได้นะครับ แล้วก็ใช้รีโมทได้ ตอนนี้สามารถใช้รีโมทได้นะครับ ปิดเปิดสามารถปิดเปิดฝาท้ายจากด้านในได้นะครับเอานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตัว Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus 4x4 นะครับ ตอนนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงตัวคอนโซลนะครับ แล้วก็หน้าจอหน้าปัดนะครับขออนุญาตตรงหน้าจอนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นพวกบอกอุณหภูมินะครับ ตั้งอุณหภูมิได้ เครื่องเสียงแหล่งสื่อพวกนี้เชื่อมต่อบลูทูธ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดทั้งหมดเลยนะครับครับ ระบบนำทางแผนที่มีนะครับ เนี่ยแผนที่มีให้หมดเลยนะเห็นไหมฮะระบบแอร์ตัวนี้แอร์สามารถดูจากหน้าจอหลักหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูตรงนี้แอร์เป็นแบบ dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วย ตำแหน่งเกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์หรือชุดขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบ full time นะครับก็จะใช้ระบบลักษณะคือเลือกสามารถ เลือกปรับโหมดได้นะครับตัวนี้เลยนี่ ปรับโหมด ทะเลทรายโหมดหินโหมดหิมะอะไรพวกนี้ครับ ใช้ได้เลยนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็น10 speed นะครับ10 speed โอเคนะครับ ก็ คันนี้นะครับพิเศษสุดจริงๆนะครับสีดำมีเพียงคันเดียวนะครับ ราคา 1,799,000 พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับ ส่วนลด 200,000 บาทนะครับเหลือ 1,599,000 บาทเองเท่านั้นเลยนะครับ มี คันนี้เลยนะครับพิเศษสุดเลยจริงๆนะครับ ก็ถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อเซลนุมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099-371-8131 ที่โชว์รูมฟอร์ดอเมริกันมอเตอร์เชียงรายสำนักงานใหญ่ที่ฟอร์ดสี่แยกแม่กรณ์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เซลนุก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ